เย้ฉันได้น้ำอัดลมฮับบ้าบ้าบ้า ส่วนฉันมี10 ขวด ว้าว ดูนี่สิ ฉันโชคดีสุดๆยินดีด้วยนะงั้นฉันขอลองเป็นคนแรก ลองสักหน่อยเอาอะไรกันเนี่ย มันไม่ไหลออกมา อ๋อ เข้าใจแล้วมันคือเจลลี่ ต้องบีบออกมา อร่อยอะ ว้าวฉันมีความสุขมากๆเลย โอ้ ยังมีเหลืออยู่นะ โอ้ ลิ้นฉันติดอยู่ในขวดอะออกมาไม่ได้ใครก็ได้ช่วยด้วย แดนช่วยฉันด้วย โอ้ได้เลยดึงแรงๆอ้า ฟีบี้ไม่เป็นไรนะเฮ้ยฉันไม่เป็นไร ตอนนี้จะเป่าลูกโป่ง ว้าว เหมือนลูกบอลเลย ฮะเจ๋งอะ โอ้ งั้นฉันจะกินแล้วนะ โอ้ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้ว เป็นไงล่ะเจ๋งไปเลย ทีนี้ฉันมีอุปกรณ์พิเศษในการกินเจลลี่ทั้ง10 ขวดพร้อมๆกัน เป็นไงฉลาดมากเลยใช่ไหม ฮะ ดูนี่สิ และตอนนี้ฉันจะเป่าลูกโป่ง ว้าว Oh my god. โอ้โอ้ มันแตกอะใส่หน้าฉันเลย แต่ก็อร่อยเหมือนเดิมนะ โอ้ยแดน งั้นเหลือแค่ฉันคนเดียวแล้ว นี่มันสุดยอดไปเลย วิเศษมากอร่อย
Oh my.
อ๋ออีกนานไหมเนี่ย กินหมดแล้ว แค่2 ขวดนะ พวกเธอช่วยฉันหน่อยได้ไหม นะ แน่นอน เอามาหลายๆขวดแล้วก็เทใส่ปากเจนกัน โอ้ฉันชอบ ฮะตลกจัง ว้าวขอบคุณนะทุกคน ตอนนี้ก็ได้เวลาเป่าลูกโป่งแล้ว โหดูนี่สิมันใหญ่มากเลยโอ้ โอ้ฉันว่าฉันจะบินไปแล้ว ฮะปล่อยเธอไปเถอะเจ๋งจัง เอาไม่นะพริกเผ็ดอะ โอ้ยส่วนฉันได้มากกว่า10 เท่าฮะ โอ้อย่าบอกนะว่าทั้งหมดเป็นของฉันนะ ไม่ต้องกลัวฟีบี้เราอยู่กับเธอเจนเธอเริ่มก่อนนะ ได้เลยเพื่อนฉันจะลองเดี๋ยวนี้ แต่ฉันก็กลัวมากอะ ฉันขอผ่าน โอ้อะไรเนี่ยมันมาจากไหนอะ โอ้มันกลับมาอีกแล้ว ฮะตลกจัง ไม่ตลกเลยนะโอเคฉันจะลองกัดดู มาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น โอ้ ไฟจะออกมาแล้ว เหมือนมันจะระเบิดนะ เฮ้ยดีนะมีน้ำแข็งใกล้ๆเฮ้ยเขายังชั่ว แดนตานายแล้ว โอ้ยไม่เอาอ่ะฟีบี้ก่อนได้ไหม เดี๋ยวเราช่วยเองอ้าปากกว้างๆนะ โอ้ไม่อย่านะ พอแล้ว เอ้ยเอาไว้นะมันมาแล้ว โอ้น่าสงสาร เราต้องช่วยเขา แดนฉันมีตู้ปลา โอ้ โอ้มีปลาด้วย เฮ้อขอบใจนะสาวๆ โอ้มีผ้าเช็ดตัวด้วย แต่ว่าตาเธอแล้ว อ๋อไม่นะฉันไม่อยากกินนะ ไม่ต้องกลัวนะ อ๋อแม่จ๋ามันดูน่ากลัว เอาล่ะเข้มแข็งไว้ ไปต่อ โอ้เธอทำได้ยังไงอะ โอ้ฉันรู้สึกเริ่มแสบร้อน ผิวของฉันจะไหม้แล้วฉันว่าฉันทำต่อไปไม่ไหวแล้ว ฮะช่วยด้วย เจนเอาถังดับเพลิงมา เราต้องดับไฟ เพื่อช่วยฟีบี้ ฮะพอแล้วหยุดนะพอที เวนสเดย์ช่วยด้วย เกิดอะไรขึ้น หวัดดีเพื่อนบ้าน พอได้แล้วหยุดนะ Oh my god โอ้ย เออดูเหมือนเธอจะไม่เป็นไรแล้ว เย้ฉันได้โค้ก ว้าวต้องหลายกระป๋องแน่ อะไรอะเป็นไงล่ะ ฉันได้โค้ก100กระป๋อง เจนเธอเริ่มก่อนเลย ได้เลย แต่ว่ามันเปิดไม่ได้อะ แล้วสิ ถ้าใช้ปากล่ะเร็วเข้า
Oh my.
ดูเหมือนเจนจะบ้าไปแล้ว อ๋อไอเดีย ฉันจะใช้ค้อน มันต้องช่วยได้แน่ๆ เป็นไง ถึงจะแบนแต่ก็อย่างน้อยได้ดื่มนะ หมดแล้ว แล้วเข้าเธอ เอาค้อนไปใช้ไหมฮะโอ้ นี่ ทำไมมันหนักขนาดนี้ ฉันต้องคิดก่อนนะ โอ้ใช่แล้ว เอากระป๋องมาเรียงกัน จากนั้นฉันจะเปิดมันเรียงกัน เป็นไงล่ะ ตอนนี้ฉันต้องการหลอด เยี่ยมมาก เขาจะทำอะไรอ่ะ ไม่รู้สิ เป็นไง ฉันประกอบหลอดพิเศษแล้ว เพื่อดื่มโค้กครั้งเดียวทั้งหมด เจ๋ง สุดยอด เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ย หมดแล้วอ่ะ โอ้ ฮะ ทำเป็นว่าไม่เห็นนะ ไปกันต่อ ในที่สุดก็ถึงตาฉันแล้ว ฉันก็มีไอเดียแล้วด้วย ดูเพี้ยนๆน่ะ
Okay.
ฉันจะเทโค้กทั้งหมดในเหยือกใบใหญ่ๆ แล้วจะดื่มแบบไม่ต้องพัก เย้ ทีนี้สุดยอดเลย ฉันลองไม่ไหวที่จะลอง ว้าว นี่มันวิเศษไปเลย สุดยอด โอ้ฉันว่ามันจะมาแล้ว โอ้ โอ้เธอเป็นอะไรไหม
My God.
ว้าว ฉันชอบทวิกซ์มากๆ เอาห่อออกก่อนนะ เออ เย้ โอ้ยฟีบี้ โทษทีแดนไม่ทันเห็นนะ โอ้มันดูเหมือนดาบเลย เดี๋ยวนะทำไมไม่หั่นด้วยเลื่อยไฟฟ้าล่ะ แม่จ๋า ฮะ เป็นไอเดียที่เจ๋งมากใช่ปะ นี่ระวังด้วย มันกระเด็นใส่เรานะ ขาดอีก 2-3 ชิ้น เยี่ยมมาก และตอนนี้ฉันก็มีทวิกซ์10 ชิ้น เหมือนแดนเลย
Oh.
นี่ฟีบี้ โอ้ไม่รู้ไม่ชี้ ไม่ใช่เรื่องฉันนะ มากินกันดีกว่า ฉันกำลังมีความสุขสุดๆโห ฉันชอบมันมาก พิเศษไปเลย แล้วใครต่อล่ะ ฉันเอง เย้ อยากเห็นก้อนเจ๋งๆมะ เป็นไง วิเศษมาก เจ๋ง เธอพูดถูก โห ฟีบี้ มันอร่อยมากๆเลย
Oh.
10 เต็ม 10 แล้วฉันก็มีไอเดียดีๆแล้ว โอ้ย ฉันจะเอาไปผสมในนมอุ่นๆ แล้วมันจะกลายเป็นช็อกโกแลตเชค วิเศษ ทำไมไม่กินแบบนี้ตลอดเลยนะ เลยเลยแดน ขอบใจเจน แต่มีปัญหานะสิ ฉันรู้แล้วต้องทำยังไง เฮ้อดูสิว่าฉันทำอะไรได้ ฉันมาอัจฉริยะ แล้วฉันก็มีไอเดียแล้วด้วย โหนูเทลล่าขอบใจเพื่อน ตอนนี้ฉันมีทุกสิ่งที่ต้องการ เพื่อทำลายสถิติใหม่ของหอคอยช็อกโกแลตที่สูงที่สุด เอานูเทลล่ามาเชื่อมแท่งช็อกโกแลตเข้าด้วยกัน แล้วก็แปะลงไปแบบนี้ ว้าวเจ๋งจัง ฉันก็อยากทำเหมือนกัน เอาบันไดมาทำไมอะ
Oh.
ก็เพื่อทำให้หอคอยของฉันสำเร็จไง มาแกล้งเขากัน โอ้หยุดนะ สาวๆฉันจะหล่น โอ้ย ฉันว่าฉันไม่เป็นไรมาก เพราะฉันมีหมวกไง ฮะ มากินที่เหลือกัน กินแล้วสาวๆ กินให้อร่อยนะบริตนี่มาเปิดฝากันเถอะ โอ้โหมันคือ iPhone นะ อ๋อเราโชคดีจังเลยเจ๋งอะมันคือ iPhone 15สวยจังเลย ฉันจะถ่ายเซลฟี่แล้วโพสต์ลงทุกโซเชียลให้หมดเลย เอ้ยไม่ทำงานนะ โอ้ iPhone ของฉันเป็นช็อกโกแลต ว้าวอร่อยมากๆเลยแน่นอนมันไม่ใช่ของจริงแต่ก็เจ๋งเหมือนกันอร่อยอะ ว้าวเจ๋งไปเลยอะฉันก็อยากลองบ้าง นี่จูลี่มองอะไร ใช่มาดูดีกว่าว่าฉันมี iPhone แบบไหน อาจเป็นช็อกโกแลตก็ได้นะ โหสวยจังเลย โอ้ยเจ็บจังบริตนี่ฉันได้ iPhone จริงๆอะทำไมต้องหัวเราะเยาะด้วย iPhone ของฉันก็ยอดเยี่ยมเหมือนกันแหละพอลองเปิดแอปก็มีช็อกโกแลตอยู่ในโทรศัพท์ด้วยเยี่ยมไปเลยมาลองกัน มันได้ผลจริงๆอร่อยมาก วิเศษไปเลยฉันเพิ่งดื่มช็อกโกแลตจากโทรศัพท์ของฉันแหละบริตนี่ ว้าวเจ๋งจัง ยังมีอะไรอีกไหมนะมีแอปอื่นด้วย มันกลายเป็นลูกกวาดสกิทเทิลสุดยอดฉันอยากกินให้หมด อร่อยจังสกิทเทิลไหลออกมาจากโทรศัพท์ของฉันจริงๆเหลือเชื่อ ฉันก็ไม่อยากเชื่อเลย จูลี่ ให้ฉันลองบ้างได้ไหมอะ ก็ได้ลองสิ เจ๋งไปเลยมาลองกัน อะไรมีแค่ลูกกวาดอันเดียวเองอะสกิทเทิล1 เม็ดถามจริง ฉันอยากกินมากกว่านี้อะ เฮ้ย หยุดหัวเราะได้แล้วจูลี่เธอกินทุกอย่างจนแทบไม่เหลือให้ฉัน อย่างน้อยก็ได้กินอันนึง รู้สึกแย่แทนบริตนี่จัง โอ้ลูกกวาดสกิทเทิลส์รวบรวมทั้งหมดแล้วแบ่งปันกับเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันกันบริตนี่มากินด้วยกันนะ ว้าวขอบคุณนะจูลี่ มาเปิดฝาของแต่ละคนกัน โอ้โหมันคือจุ๊บจุ๊บอะน่าทึ่งจริงๆใหญ่มาก งั้นก็มาลองกันเลย โอ้โหเจ๋งจังเลย ของฉันก็ด้วยโอ้ ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้วเพราะว่าเราได้อมทั้งคู่งั้นเรามาแข่งกันว่าใครจะกินได้หมดก่อนกันดีไหม3 2 1ไปกันเลย ฉันต้องชนะอมยิ้มของฉันอร่อยมากจนหยุดไม่ได้แล้วโอ้นี่ไม่ใช่คาราเมลนี่ ฉันได้อมยิ้มจากช็อกโกแลตนะเจ๋งไปเลย อร่อยมากๆวิเศษที่สุดฉันชอบ ฉันต้องการมากกว่านี้ฉันกินได้เร็วกว่าจูลี่แน่นอนบริตนี่เป็นยังไงโอ้เธอมีช็อกโกแลตเป็นจุ๊บจุ๊บเหรอเธอต้องกินได้เร็วกว่าแน่นอน ทำยังไงดีเนี่ยเวลาก็จะหมดลงแล้วเฮ้ยเหนื่อยจังเลือดของฉันก็แดงแล้วก็บวมด้วยทำยังไงดี จริงด้วย ฉันสามารถทำลายอมยิ้มได้มันต้องดีกว่าแน่นอน ใช้ค้อนทุบให้มันเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยกันยูฮู สุดยอดไปเลย อายน่ากลัว ฮะสนุกจังทีนี้ก็สามารถกินทั้งหมดได้อย่างรวดเร็ว อะไรอ่ะเธอกินเร็วไปไหมจะหมดแล้วเหรอฉันต้องได้ความเร็วเหมือนกัน อร่อยจังเลยเหลือแค่ไม่กี่ชิ้นแล้วฉันกินหมดหมดเวลาด้วยฉันกินเร็วกว่าฉันชนะแล้วยูฮู ขอฉันลองคนแรกนะ มันคืออะไรอ่ะโอ้โหมันคือแหวนนะเจ๋งไปเลย สวยงามมาก และมันก็เข้ากับฉันสุดๆอ๋อกลิ่นหอมๆแล้วก็หวานด้วย โอ้ว้าวฉันมีแหวนจากช็อกโกแลตอะมันอร่อยจังเลยบริตนี่กินได้อร่อยจังฉันก็อยากกินเหมือนกันนะโอ้จริงสิมาหาคำตอบกันว่าอะไร โอ้โหฉันก็มีแหวนเพชรเป็นประกายสวยงามมากๆสุดยอด แต่ว่าทำไมฉันต้องการแหวนจริงๆด้วยในเมื่อช็อกโกแลตทั้งอร่อยและก็หวานกว่า นี่บริตนี่มาแลกแหวนกันไหม ฮะไม่มีทางอะ เฮ้ยเป็นไปตามคาดแต่ฉันมีไอเดียแล้ว ฉันจะโทรเรียกเพื่อนๆของฉันมาหวัดดีมาหาหน่อยนะเดี๋ยวนี้เลย โอ้พวกเขาอยู่นี่แล้วเจ๋งหวัดดีทุกคนบริตนี่นี่คือเพื่อนๆของฉันคนขายเพชรพลอยแล้วก็ขายขนมไอเดียของฉันไม่ได้ซับซ้อนอะไรฉันจะขายแหวนให้กับไมค์ ฉันต้องดูก่อนนะ ต้องส่องให้ละเอียด โอ้โห มันคือเพชรจริงๆไม่อยากเชื่อเพชรแท้เลยสุดยอด ฉันจะเอาแหวนวงนี้และนี่เงิน ว้าว ฉันขอมอบเงินทั้งหมดให้กับนิโคลเธอขายขนมหวานที่สวนสนุกโอ้โหมีเงินเยอะมากเพียงพอกับกล่องแหวนจากช็อกโกแลตแน่นอนรับไปเลย โอ้ไม่อยากจะเชื่อขอบคุณนะ ทีนี้ก็มาเปิดกล่องกัน และนี่คือแหวนจากช็อกโกแลตน่าทึ่งมากๆฉันมีแหวนเยอะจริงๆเลย สามารถกินได้ทั้งปีแน่นอน โอ้โหแต่ว่าฉันมีแค่แหวนวงเดียว ฉันก็บอกแล้วไงว่าให้แลกกัน ครั้งนี้มาเบิกยิงฉุบกันนะ ใครเป็นคนแรกจะได้เปิดฝาอ๋อเราออกกรรไกรอ่ะงั้นเปิดพร้อมกันละกัน ว้าวมันคือช็อกโกแลตของเธอก็เหมือนกันเหรออ๋องั้นก็มาลองกัน ได้เลยฉันชอบช็อกโกแลตโอ้ยอ๋อ นี่มันไม่ใช่ช็อกโกแลตนะมันแข็งเกินไปมันคืออะไรเนี่ยจูลี่ดูของเธอสิ ได้เลยมองแวบแรกดูเหมือนช็อกโกแลตนะ แต่มันไม่ใช่แค่ช็อกโกแลตธรรมดาแต่มันคือ palette อายแชโดว์ และมันก็อร่อยเกินบรรยายอะ ฉันชอบแบบนี้มากกว่าว้าวดูน่าอร่อยอะแค่มองก็น้ำลายไหลแล้ว มันอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อละฉันกินฝาไปแล้วทีนี้มาลองอายแชโดว์กันเอาสีออกมาให้หมดแล้วก็ลอง โอ้โห อร่อยมากๆฉันชอบ และทีนี้ฉันก็มีฟันเป็นหลายสีฮะฟันของเธอตลกแล้วก็สดใสมาก เหลือแค่ต้องกินให้หมดเท่านั้น โอ้โหนี่มันคือแปรงมาลองกันอร่อยจังเลย แล้วก็ส่วนที่สองของ palette บริตนี่ต้องการอะไรเธออยากลอง palette งั้นเหรอ ไม่มีทางฉันไม่แบ่งหรอกนะมันอร่อยเกินไป โอ้ยเพื่อนของฉันขี้งกจริงๆ แต่ฉันมี palette จริงๆหมายความว่าฉันสามารถลองแต่งหน้าให้สวยสดใสได้ และฉันจะกลายเป็นสาวน้อยที่สวยที่สุด พร้อมแล้วล่ะตอนนี้ฉันดู100 เต็ม 100สวยงาม เธอคิดว่าไงล่ะจูลี่ ว้าวเมคอัพของเธอปังมากฉันอยากปังเหมือนกันนะบริตนี่แต่งหน้าให้ฉันหน่อยได้ไหมไม่มีปัญหาแค่แป๊บเดียวก็แต่งเสร็จแล้วแต่ที่จริงฉันอยากเอาคืนยตะกานี้ เธออยากแต่งหน้าสวยๆเพราะงั้นฉันทำให้เธอสวยแล้วก็ตลกด้วย ฮะ เอากระจกไปดูสิมาดูกันเฮ้ย เธอทำอะไรลงไปเนี่ยบริตนี่นี่มันสยองมากเลยอะ เธอคิดว่าตลกหรือไงกันไม่ตลกเลยนะลาก่อน เวนสเดย์ทำอะไรอยู่นะฮะเธอเล่นเชลโลอีกแล้ว ฉันจะแกล้งเธอด้วยมือช็อกโกแลต ก่อนอื่นฉันจะขโมยติง ติงอย่าขยับนะจับได้แล้ว เยี่ยมเลยทีนี้ก็เอามือช็อกโกแลตไปแทน ติง เปลี่ยนแผ่นโน้ต บอกให้เปลี่ยนไง ไม่ได้ยินเหรอ แกไม่เชื่อฟังฉัน What? อะไรเนี่ยนี่มันไม่ใช่ติง ติงไม่หักง่ายแบบนี้ เข้าใจแล้วต้องเป็นฝีมือของอีนิดแน่ๆจะแกล้งเธอเหมือนกัน ตอนนี้เราอยู่ในห้องของเธอ เราจะเปลี่ยนหวีของเธอให้เป็นช็อกโกแลต มาดูกันว่าเธอจะหวีผมสีรุ้งนั่นยังไง วันนี้เป็นวันที่ดีจังเลยโอ้ก็ได้เวลาหวีผมกันแล้ว หวีอยู่นี่เองผมสีรุ้งของฉัน อะไรอะเกิดอะไรขึ้น หวีช็อกโกแลตงั้นเหรออีนิดเธอโดนฉันแกล้งกลับบ้างตอนนี้ผมของเธอเต็มไปด้วยช็อกโกแลต
Let's go!
เวนสเดย์รีบเปิดฝาเร็ว โอ้โห พริกสีแดง ใช่แล้วดูน่ากลัว บอกได้เลยทันทีว่าของฉันคือช็อกโกแลต น่าเสียดายฉันชอบกินเผ็ดซะด้วย จริงๆเวอร์ชันช็อกโกแลตก็ไม่เลวนะ และฉันกินจะหมดแล้ว อีนิดเปิดฝาสิ
Let's go.
จริงสิมาหาคำตอบกัน โอ้ พริกช็อกโกแลตเหมือนกันแน่ๆ โอ้ เดี๋ยวนะ เวนสเดย์ฉันไม่อยากกินนะ ก็ได้ เป็นไงเป็นกัน โอ้โอ้ ฉันรู้สึกได้ว่าข้างในกำลังไหม้ โอ้ไม่นะ เวนสเดย์ช่วยด้วยทำยังไงดี แย่ที่สุดเลย ตอนนี้ฉันเต็มไปด้วยเขม่าติงมาหาฉันด่วน เราต้องการนักดับเพลิง เยี่ยมมาก แกรู้เสมอว่าต้องทำอะไร ติงจะช่วยดับไฟนะ เร็วเข้าฉีดน้ำไปที่อินิด โอ้ยเขายังชั่วในที่สุดไฟดับแล้วเฮ้ย รู้สึกดีขึ้นเยอะเลย ขอบคุณนะติง เมื่อกี้ดีมาก ครั้งนี้ใครจะได้ช็อกโกแลตหรือว่าของจริงกันนะน่าสนใจจัง โอ้โห เวนสเดย์มันคือไมโครโฟนสุดยอดเลย กลิ่นแปลกๆอะเดี๋ยวก่อนนะมันทำงานได้จริงๆอะเอาล่ะ ฉันรู้สึกอยากร้องเพลงขึ้นมาทันที มิสยูนิตนักร้องและดีว่าระดับโลก ปุ่มปิดอยู่ที่ไหนเนี่ยหยุดเรื่องนี้ได้ยังไงดี จิตวิญญาณของฉันต้องการร้องเพลงร้องเพลงโอ้เดี๋ยวก่อนนะฉันต้องเปลี่ยนชุดก่อน เยี่ยมเลย ทีนี้ก็มาร้องกันต่อ ฉันร้องแจ๊สแรปและก็ร็อกได้ด้วย ฉันทนไม่ไหวแล้วโอ้จริงด้วยฉันก็มีไมโครโฟนเหมือนกัน อีนิดหุบปากซะ อร่อยจัง
Uh-huh.
มันคือช็อกโกแลต ฉันชอบแบบนี้ ค่อยยังชั่วนะ ขอฉันเปิดก่อนได้ไหม ขอบคุณนะเย้ โอ้โห อะไรกันเนี่ยหมีน่ารักจัง และยังเป็นสีชมพูและก็เป็นช็อกโกแลตสุดยอดไปเลย เวนสเดย์มาอร่อยมากๆเลยนะอิจฉาหรือเปล่าล่ะ อยากกินอีกนะ งั้นก็ไม่รู้ว่าฉันได้อะไร มีเหมือนกันแต่ทำไมฉันต้องการมันด้วย ยิงเลเซอร์ก็ไม่ได้ไม่มีปุ่มทำลายตัวเองระเบิดมือก็ไม่มี ของเล่นไร้ประโยชน์ เวนสเดย์หมีน้อยตัวนี้น่ารักมากๆเลยให้ฉันเล่นได้ไหมอะมันดูเจ๋งดีไม่ ของเล่นนี้ไม่มีประโยชน์ติงมาช่วยฉันหน่อย ไปเอาหีบสมบัติของฉันมาด้วย เยี่ยมมาก เอารางวัลไป เอาล่ะทีนี้ก็มาดูกันว่าอะไรอยู่ในหีบของฉัน ในนี้มีสีที่ฉันมักใช้เมื่อเห็นวัตถุที่ไม่ใช่สีดำอยู่ใกล้ๆหมีตัวนี้อาจจะน่ารักถ้าไม่ใช่เพราะสีของมัน ไม่นะอย่าทำแบบนั้น เวนส์เดย์เอามาให้ฉันเถอะ ถ้าจะไม่ผิดเธอกินตุ๊กตาหมีของเธอไปแล้ว และนี่มันคือหมีของฉันฉันทำอะไรกับมันก็ได้ เยี่ยมมากทีนี้ก็พ่นสีสักหน่อยมันจะได้สวยขึ้น กระดูกก็ไม่เลวอีนิดเป็นยังไงบ้างมันคือสัตว์ประหลาด มันคือของเล่นชิ้นโปรดของฉันนะตอนนี้ ขอฉันดูก่อนนะเย่ แม่จ๋าหัวกะโหลกน่ากลัว ลุกขึ้นอีนิดดูให้ดีกันสิอาจจะเป็นช็อกโกแลตก็ได้ ก็ได้ลองดู ว้าวมันคือช็อกโกแลตจริงๆอะ ฉันชอบหัวกะโหลกแบบนี้อยากกินอีกนะ อร่อยมาก เอาอีกเอาอีก โอ๊ยพอกันที มาดูดีกว่าว่าฉันได้อะไร โอ้ไม่ใช่ มันคือหัวกะโหลกจริงๆ แต่ว่าแบบนี้ก็ยิ่งดี อีนิดดูนี่สิ ไม่นะอย่ากินฉัน เธอต้องมอบหัวกะโหลกให้ฉันและฉันจะไว้ชีวิตเธอ ได้เลยเอาไปสิ แผนของฉันได้ผลขอบคุณนะ อร่อยจัง นี่มันไม่ยุติธรรม แต่เธอเป็นคนให้ฉันเองนะ มาเป่ายิงฉุบกันเถอะว่าใครจะเป็นคนแรก ฉันชนะมาดูกันดีกว่า สุดยอดเป็นโลงศพที่สวยงามจริงๆและใครนอนอยู่ข้างใน อย่ารบกวนฉันนะอีนิด มันคือมือโครงกระดูก อีนิดดูสิ โอ้ยเธอจะขี้กลัวไปไหน แต่ฉันถูกใจสิ่งนี้นะ น่าสงสารจังไม่ต้องกลัว อย่าแตะต้องฉันนะไม่ตลกเลยสักนิด ก็ได้มันดีกว่าว่าฉันได้อะไร ไม่ ลองศพเหมือนกันนะ ต้องดูว่าอะไรอยู่ข้างใน อาจจะเป็นผีเสื้อก็ได้ เดี๋ยวก่อนนะ มันคือช็อกโกแลตนี่โอ้เจ๋งไปเลย ฉันชอบลองศพแบบนี้ โอ้ยดีจัง และมือของฉันล่ะเป็นช็อกโกแลตไหม ไม่ของจริง ไม่อยากได้แล้ว เวนส์เดย์อยากลองลองศพของฉันไหมล่ะ ฉันแบ่งให้มากินด้วยกันสิ ขอบคุณมาก ฉันดีใจนะ อร่อยเหลือเชื่อ โอ้เวนส์เดย์เดี๋ยวนั้นสิติงอะ ไม่อยากจะเชื่อติงได้แฟนใหม่แล้วงั้นเหรอน่ารักจัง ดีจังทุกคนมีความสุขงั้นเราไปกันต่อ ครั้งนี้ใครจะเปิดฝากันก่อน เวนส์เดย์นั่นเอง ดูไม่เห็นน่ากินเลย โอ้ไม่นะ มันคือ palette อายแชโดว์ โอ้ยอย่าแหยงอะ มันไม่ใช่ช็อกโกแลตด้วย ทีนี้มาดูกันว่าฉันได้อะไร มันคือ palette เหมือนกัน แต่ว่าทำไมสีมันแปลกๆอะไม่ติดเลย เข้าใจแล้ว ทำไมไม่รู้ทันทีนะ มันคือช็อกโกแลต อีนิดโชคดีอีกแล้ว อีนิดให้ฉันลองบ้างสิ ก็ได้ ไม่ดีกว่าฉันเปลี่ยนใจแล้ว ให้ตายเถอะขี้งก แต่ไม่เป็นไรฉันมีไอเดียแล้ว ฉันจะแต่งหน้าน่ากลัวน่ากลัวเพื่อให้อีนิดกลัว และเอาช็อกโกแลตให้ฉัน อะไรเหรอเวนส์เดย์ พระเจ้า สัตว์ประหลาด แผนสำเร็จเสมอ